สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจบึงบูรคีมีโอกาสได้มาทำกุญแจรถ Chevrolet Colorado นะครับกรณีกุญแจลูกค้าเดิมชำรุดนะครับ ไม่สามารถอ่านชิปในกุญแจได้นะครับรถเลยไม่สามารถสตาร์ทได้ กรณีแบบนี้ต้องให้ช่างมาทำที่ตัวรถเท่านั้นนะครับ เรามาลงทะเบียนกุญแจตัวใหม่ ให้ลูกค้าใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะครับ หากลูกค้าท่านใดมีกุญแจอยู่ดอกเดียวนะครับ แนะนำให้ทำสำรองไว้นะครับ กรณีพังมาชำรุดมาหรือหายมาอย่างเงี้ย ลูกค้าจะมีค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับทำสำรองถูกกว่าเยอะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ หรือมีปัญหาด้านกุญแจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถาม ช่างกุญแจของทางร้านบึงบูรคีได้เลยนะครับ เบอร์โทรตามนามบัตรนี้เลยนะครับ ร้านกุญแจบึงบูรคียินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ